ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอรือเสาะขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ หนึ่ง การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ กิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมและสนับสนุนความเป็นพลเมืองของเยาวชนในระบอบประชาธิปไตยในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง การศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ได้แก่ หลักสูตรการทำดอกไม้จากผ้าใยบัว ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ฝึกอาชีพ หมู่หนึ่ง บ้านตะเม็ง ตำบลบาตง อำเภอรือเสาะ หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กลุ่มแม่บ้านบาเละ หมู่สิบ ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ หลักสูตรการทำกระเป๋าจากเส้นพลาสติก ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กลุ่มสตรีบ้านปราลี หมู่สิบ ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ หลักสูตรขนมเบเกอรี่ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านธารน้ำทิพย์ หมู่เจ็ด ตำบลโคกสะตอ อำเภอรือเสาะ หลักสูตรการทำหมอนรองนั่ง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หมู่หนึ่ง บ้านเบอเร็ง ตำบลลาโละ อำเภอรือเสาะ สาม การศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ กิจกรรม Co-Learning Space ขนมโค ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอรือเสาะ หมุนเวียนสื่อ โครงการนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานีภูธรอำเภอรือเสาะ หมุนเวียนสื่อ โครงการนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอรือเสาะ โครงการส่งเสริมทักษะภาษาไทยในมุมเรียนรู้ตามอัธยาศัยในสถาบันศึกษาปอเนาะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถาบันศึกษาปอเนาะอาซาซุนฮิดายะห์ ตำบลรือเสาะออก อำเภอรือเสาะ และโครงการกีฬาสายสัมพันธ์ชายแดนใต้เกม สกร.อำเภอรือเสาะ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬารือเสาะอารีนา ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส